รีวิวจอเล่นเกม ยี่สิบเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ราคาไม่ถึงหมื่นจาก เอ็ม เอส ไอ คลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับจอมอนิเตอร์ค่ะสำหรับเล่นเกมขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งในส่วนของดีไซน์ที่มีความเท่ลงตัวนะคะ และยังมีเทคโนโลยีที่จะช่วยเพื่อนๆได้เปรียบมากขึ้นในการเล่นเกม ภายในของเขาเป็น ไอ พี เอส นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมี refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ด้วยค่ะ กับหน้าจอตัวนี้เลย MSI OPTIX จี สองเจ็ดสาม นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาของเขาไม่ถึง หนึ่งหมื่น ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหาหน้าจอเล่นเกมราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครีมจะให้ดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ หน้าจอตัวนี้ค่ะจะเป็นหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นสีดำทั้งตัว และขอบจอทั้ง สาม ด้านของเขาเนี่ยจะมีความบางมากๆค่ะ และเขานะคะก็ยังมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ ที่เขาได้ทำการสกรีนนะคะ ลงบนตัวจอเลย ขอบจอของตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีพื้นผิวที่เรียบเหมือนกับหน้าจอทั่วๆไปนะคะ แต่เขาเนี่ยจะเพิ่มมิติขึ้นมาตามสไตล์ gaming ค่ะ มาในส่วนของฐานตั้งกันบ้างดีกว่านะคะ ฐานตั้งของเขาเนี่ยดูแล้วมีความแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว V ที่หันเข้าหาเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้สามารถที่จะถอดออกได้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีความบางในระดับหนึ่งนะคะ นอกจากนี้ยังมีลวดลายตามสไตล์ gaming อีกด้วยเท่มากๆเลยค่ะ ถัดลงมานะก็จะเป็นปุ่มจอยสติ๊กค่ะเพื่อนๆสำหรับการตั้งค่าต่างๆนะคะ รวมไปถึงการเลือกฟังก์ชันการใช้งานของหน้าจอตัวนี้ด้วยค่ะ หน้าจอตัวนี้นะคะ สามารถที่จะปรับก้มได้ลบห้าองศา ปรับเงยได้ ยี่สิบ องศาค่ะ ซึ่งครีมถือว่ามันพอดีแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังก์ชันที่เยอะเกินไป และพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต Display Port หนึ่ง พอร์ต และ Audio อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะสเปคของหน้าจอตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะเขานะคะยังมี panel เป็น ไอ พี เอส ค่ะ ที่ให้ภาพที่คมชัดสมจริงทุกมุมมองถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเลยนะคะ ส่วนความละเอียดเนี่ยก็จะอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลค่ะ และเขานะคะยังมีค่า refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ Response Time เพียง หนึ่ง millisec ค่ะ ซึ่งเจ้าจอตัวนี้นะคะเป็นจอที่มีค่าขอบเขตสีที่กว้างคมชัดสมจริงด้วยค่า ดี ซี ไอ พี สาม ที่สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมไปถึงยังมีฟีเจอร์ NVIDIA G-SYNC Compatible นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันการฉีกขาดของภาพบนหน้าจอค่ะ ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกมได้ smooth แต่ก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และยังมีฟีเจอร์ Night Vision นะคะ ที่จะปรับแสงสว่างส่วนที่มืดเนี่ยให้สว่างขึ้นค่ะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นรายละเอียดบนหน้าจอได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเล่นเกมนะคะ ที่มีแสงสว่างน้อย หรือว่า map ที่มืดนั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะปรับฟีเจอร์ต่างๆได้บนหน้าจอเลยค่ะ รวมไปถึงยังมีเทคโนโลยีที่จะช่วยในดวงตาของเราด้วยนะคะ อย่าง Flicker Free ค่ะ ที่เรานะคะสามารถที่จะดูภาพได้ต่อเนื่องไม่กระพริบจนปวดตาลดอาการเมื่อยล้าสายตาค่ะ และก็ยังมีเทคโนโลยี Blue Light Reduction นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดแสงสีฟ้าไม่ให้มาทำลายสายตาของเรา จะเล่นเกมดูซีรีส์หรือว่าเล่นเน็ตก็ทำได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับหน้าจอ MSI Optix จี สองเจ็ดสาม ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นหน้าจอเล่นเกม หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ที่ไม่ได้มีดีแค่การเล่นเกมอย่างเดียวนะ เพื่อนๆจะนำไปตัดต่อนะคะ ดูหนังหรือว่าดูซีรีส์เล่นเน็ตต่างๆก็ได้ค่ะ เพราะคุณภาพสีที่เขาให้มาเรียกได้ว่าจัดเต็มสุดๆ รวมไปถึงดีไซน์นะคะ ที่มีความเท่ลงตัวด้วยค่ะ แล้วก็ขอบนะคะทั้งสามด้านที่มีความบาง ใครจะนำไปต่อเป็นจอแยกก็ได้เช่นกันนะ และสำหรับใครนะคะที่คิดว่าหน้าจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปค่ะ ทาง เอ็ม เอส ไอ ก็มีอีกรุ่นนะคะ เป็น จี สองสี่หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว สเปคก็ใกล้เคียงกันนะ ไว้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจหน้าจอ MSI Optix จี สองเจ็ดสาม รุ่นนี้ค่ะ ราคาของเขานะคะก็จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะซื้อแบบออนไลน์จะลดไปเลย หนึ่งพัน บาท เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ